ช่วงนี้ใครที่ติดตามข่าวสารวงการเกมก็คงจะพอรู้นะครับว่าการประกาศรางวัลของ The Game Awards ที่จะจัดขึ้นเช้าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้ตามเวลาไทย จะเห็นได้ว่ามีเกมอินดี้หนึ่งเกมที่ชื่อว่า Hades ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลหลายสาขา รวมไปถึงสาขา Game of the Year ด้วย วันนี้ถ้าหากใครยังสงสัยและอยากรู้ว่าทำไมเกมอินดี้เกมนี้ถึงถูกเสนอชื่อเข้าชิงหลายรางวัล วันนี้ผมจะมาคุงมีคำตอบมาให้คุณครับ สำหรับเกม Hades นี้เป็นผลงานจากค่าย Supergiant Games ที่เคยฝากผลงานชื่อดังไว้อย่าง Bastion Transistor และ Pyre ซึ่งทั้ง สาม เกมนี้ต่างก็ได้รับคะแนนรีวิวที่ยอดเยี่ยม แต่ถ้าหากจะให้เทียบกันตรงๆ ไม่มีเกมไหนเลยที่มีความเป็นเกมแอคชั่นเทียบเท่ากับ Hades ซึ่งเป็นผลงานใหม่ล่าสุดจากพวกเขา Hades นำเสนอ gameplay แนวแอคชั่น roguelite ในธีมเทพเจ้ากรีก ซึ่งถ้าหากใครไม่คุ้นกับคำว่า roguelite ก็จะขออธิบายง่ายๆดังนี้ครับ กล่าวคือเราจะบังคับตัวละครหนึ่งตัว รับบทโดยซากริอาซึ่งเป็นบุตรของ Hades เจ้านรก เนื้อเรื่องคือเจ้าตัวจะพยายามหาทางหนีออกจากนรก แต่อุปสรรคระหว่างทางทำให้ต้องบู๊แหลกใน dungeon แบบสุ่ม รวมไปถึงไอเทมหรืออัปเกรดต่างๆที่ได้มาก็จะเป็นการสุ่มเช่นเดียวกัน ถ้าหากเราแพ้ เราก็จะกลับมาที่บ้าน แล้วก็จะหนีออกไปใหม่ วนลูปอยู่แบบนี้ โดยปกติแล้วเกมแนว roguelite มักจะมีจุดอ่อนที่เนื้อเรื่อง แต่ไม่ใช่กับ Hades เพราะว่าตัวเกมมีการเล่าเนื้อเรื่องแทรกมาตลอดทั้งเกม ไม่ว่าจะเป็นการมอบของขวัญ หรือฉากจบในแต่ละรอบที่ทิ้งปมอันน่าติดตามเอาไว้ เพื่อเชิญชวนให้เราต้องกลับไปเล่นซ้ำอีกรอบ เพื่อให้อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนั่นเอง ซึ่งในจุดนี้ถือว่าค่อนข้างมีความแตกต่างจาก roguelite เกมอื่นที่ผ่านมาอยู่พอสมควรเลยครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องชมเลยก็คือเรื่องของระบบการต่อสู้ในเกมที่มีความลื่นไหล ไม่มีสะดุด สามารถปรับเปลี่ยนรูปแบบ combo ได้หลากหลาย เรียกได้ว่ามันเพลินจนเกินเวลาจริงๆครับ โดยสรุปแล้วนะครับก็ต้องขอบอกว่าเกม Hades เนี่ยเป็นเกมอินดี้ที่เล่นสนุก เพลิน ไม่เบื่อง่าย และมีเนื้อเรื่องให้ติดตาม และก็ต้องขอบอกเลยว่าด้วยราคาที่ลดอยู่ในช่วงนี้ไม่ถึง สามร้อย บาทบน Steam ครับ จึงไม่แปลกใจเลยที่ตัวเกมจะถูกเสนอชื่อเข้าชิงในหลากหลายสาขาของ The Game Awards ในปีนี้